Service Number One เล่มนี้ก็มีเจ้าของมายืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมแพ็คส่งมอบไปให้กับลูกค้านะคะ นี่ ท่านที่สนใจรุ่น Service Number One รอบนี้นะคะ ยังมีว่างอีกหนึ่งเล่ม นี่ค่ะ ส่งตรงจากประเทศเนปาลเลยนะคะ อันนี้ก็รอบนี้จะมาไม่เยอะ นี่อ่ะโอเค ก็จะเตรียมแพ็คไปให้นะคะ นำมารีวิวให้หลายท่านที่กำลังตัดสินใจนะคะ อยากได้ก็แจ้งมาได้นะคะ เดี๋ยวเราก็มีมอบให้อีกหนึ่งเล่มที่รอเจ้าของมายืนยันนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ยังสนใจอยู่ยังไงก็เดี๋ยวค่อยแจ้งความจำนงมาอีกทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็อาจจะดูระยะการนำเข้าอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะพยายามนำนะคะ พยายามนำเข้ามาเพื่อที่จะมอบให้กับท่านที่สนใจนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยนะโอเค เราก็จะเตรียมแพ็คส่งไป รอบนี้เป็นผ้าห่อคัมภีร์สีแดงเลยค่ะ นี่สีแดงสดใส จึ๊บ นี่สวยงาม รุ่นที่ยังมีว่างอยู่นะคะ สามารถเป็นเจ้าของได้ก็คือรุ่นของคอน เอ่อ คอยคุคุรินะคะ รุ่นนี้ นี่ นี่ค่ะ เป็นแบบเนปาลีสไตล์นะคะ นี้ รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ท่านที่สนใจนะคะ ก็แจ้งมาได้นะคะ สำหรับรุ่นนะคะ คอยคุคุริ แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้นะคะ เราก็จะมีของขวัญมอบไปให้นะคะ ก็คือ คืออะไรนะคะ หาก่อน นี่ น่ารักเชียวนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ มอบจากใจไปให้นะคะ นี่ แล้วก็พร้อมกับผ้าห่อของมงคล ผ้าห่อของมงคลนะคะ นี้สามารถนำไปใช้ประยุกต์เป็นผ้าปูนะคะ ผ้าปูของปูโต๊ะก็ได้นะคะ ปูของมงคล ผ้ารองของมงคลนะคะ แล้วก็นำมาห่อคัมภีร์หรือห่อตำราก็ได้เลยนะคะ ก็ตั้งใจว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ หรือว่าจะมอบเป็นของขวัญของฝากอะไรก็ได้นะ ห่อด้วยผ้าห่อของมงคลแบบนี้ เป็นแบบสไตล์แบบพุทธิเบตนะคะ เขาก็จะใช้เป็นลักษณะแบบนี้ในการห่อให้กับ เอ่อ ในการห่อตำรานะคะ นี่ หอคัมภีร์ หอพระสูตรนะคะ ก็จะเป็นรูปลักษณ์นะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมีแบบสีสันที่เป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกของเขาเลย สีมาตรฐาน สีแบบ original ของเขานะคะ นี่ค่ะ โอเค รุ่น Service Number one เตรียมพร้อมส่งตรงไปหาลูกค้าผู้เป็นเจ้าของเล่มนี้ละค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ